สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีน สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทย ประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามนะคะ อาจารย์ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มต้นอ่านดวงดาวประจำตัวของท่านก่อนในเดือนธันวาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ธันวาคมก่อนนะคะ เพราะว่าวันที่ 8 จะมีดาวย้ายเรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ค่ะ เริ่มต้นวันที่ 1 นะคะ จริงๆแล้วดาวประจำตัวของท่านเนี่ยอยู่ที่ราศีมีนก็อยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะ ถือว่าได้เกษตรมีความหมายคำว่ามั่นคงนะคะ มั่นคงมี power มีอำนาจมี เขาเรียกว่าพลังในการบริหารจัดการ เรื่องต่างๆได้ดี การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมนะคะ ดาวพฤหัสแปลว่าสติปัญญาแปลว่าสมองด้วยนะคะ ก็หมายถึงว่าท่านมีความคิดความอ่านที่ลื่นไหล แล้วก็มีความเขาเรียกว่ายับยั้งชั่งใจ มีการไตร่ตรอง มีความรอบคอบที่ถือว่าดีเลยนะคะ ในช่วงอย่างนี้สำหรับชาวมีนนะคะ ทีนี้ดาวที่จะมีผล ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่1ถึง7เนี่ยก็คือดาวดวงที่จะย้ายนั่นแหละค่ะ ก็คือดาวพระมฤตยูนะคะ พระมฤตยูที่เขาเพิ่งย้ายจากเมษไปที่ ราศีพฤษภในวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แต่แล้วตอนนี้เขาก็ได้เดินถอยหลังย้ายกลับมาที่ราศีเมษพักองศาที่เมษอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 1 ธันวาคม 65 เวลา 15.11 น.เข้ามาที่ 29 องศา 59 ลิบดา ที่ตรียางพฤหัสนวางพฤหัสนวางลูกที่ 9 โจโรฤกษ์นะคะ ซึ่งนวางนี้จะให้ความหมายในภพเรือนคำว่า กัมมะนะคะ ในภพเรือนคำว่ากัมมะ เพราะฉะนั้นพระมฤตยูจึงมาจากคำว่ากัมมะ กัมมะก็แปลได้หลายเรื่อง เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องความรับผิดชอบ เรื่องการเรียน หรือเรื่องของบุญเก่ากรรมเก่า ก็ส่งผลมาอยู่ที่เรือนราศีเมษที่มฤตยูเข้ามาในภพเรือนคำว่ากระดุมพระนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหนึ่งบางท่านคำว่ากัมมะมาที่กระดุมพระเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน รับผิดชอบแผนกหนึ่งไปอีกแผนกหนึ่ง หรือเปลี่ยนแปลงแบบหน้าที่ไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนความรับผิดชอบใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันแต่มองก็ยังมีมุมบวกนะคะเพราะว่าอยู่บ้านพระอังคารที่พระราหูเนี่ยเป็นคู่ธาตุลมกับพระอังคารเพราะฉะนั้นยิ่งมีพระราหูกับ มฤตยูมาอยู่ในภพแบบนี้ยิ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเพราะว่าพระราหูมาจากเรือนวินาศนั่นเองวินาศเนี่ยมันคือการทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมีมฤตยูมากระตุ้น ให้สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่จบไม่สิ้นเนี่ย เรื่องอะไรก็ตามที่มันคาราคาซังอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะ แบบมฤตยูมาถึงปุ๊บ มีพลังกดดันมีพลังระเบิดทำให้สิ่งต่างๆที่มันยืดเยื้อ จบลงนะคะจบลงเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นสำหรับชาวราศีมีน เพราะยังไงท่านก็ยังมั่นคงต่อให้ คือคนเรามีความมั่นคงอยู่แล้วเนี่ยนะคะต่อให้จะมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เข้ามาทำปฏิกิริยาทำให้ท่าน เขาเรียกว่า มีปัญหาไปบ้างหรือขาดความเสถียรไปบ้างแต่ยังไงก็ยังอยู่ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตามดาว เจ้าเรือน ราศีเมษคือดาวพระอังคาร ไปอยู่ที่ไหนนะคะพระอังคารไปอยู่ที่เรือนคำว่าสหชะซึ่งเป็นบ้านของพระศุกร์พระศุกร์มาอยู่บ้านพระอังคารเป็นดาว แลกเรือนได้ความหมายเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการที่พระอังคารเนี่ยกระดุมพระสหชะเร่ง หาเงินหาทรัพย์นะเป็นชาวราศีมีนที่จะต้องขยัน active ในความหมายของพระอังคาร ในการประสานงานการติดต่อการ contact ในเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้าความมีชื่อเสียงเกิดขึ้นที่พบคำว่าสุภะ หรือแม้กระทั่งสุภะแปลว่าเดินเรื่องการเดินทางไกลไปทำงาน พระเกศก็ต่างประเทศมฤตยูก็ต่างประเทศได้ถ้าท่านจะไปนะคะก็มีคนสนับสนุนให้ความช่วยเหลือท่าน ทำไมถึงบอกงั้นอันเนี้ยนะเป็นบ้านของ พระอังคารนะพระอังคาร โยกกับพฤหัส ดาวถึงกันอยู่แล้วจึงมีคนช่วย อาจจะมีญาติพี่น้องนะคะในมุมสหชายังมองว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงช่วยเหลือท่านในการดำเนินเรื่องได้ด้วย นะคะให้ปัญหาต่างๆนะคะคำว่าอาริสุภะถูกแก้ไข เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในมุมแบบนั้นได้ด้วยนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์มาจากอริแต่อริจะถูกแก้ไขนะคะอริจะถูกแก้ไขในเรื่องของสัญญาเอกสารเรื่องอะไรต่างๆเพราะพระพุธเป็นเรื่องของสัญญาเอกสารที่อาศัยอยู่บ้านพฤหัสพฤหัส อยู่บ้านของตัวเองแต่มีพระอังคารโยกหน้าดาวจะถึงกันแบบนี้เวลาอ่านดวงดาวนะคะแล้วก็พระเสาร์เขามั่นคงอยู่ตรงนี้ในเรื่องของลาภผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆพระเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์แต่อยู่ในตำแหน่ง เกษตรอยู่บ้านของตัวเองเพราะฉะนั้นยังให้ความหมายเด่นกับ ชาว ราศีมีนเพราะพระเสาร์แปลว่าโยกหลังถึงแม้ว่าใครจะมองพระเสาร์กับ พฤหัสเป็นดาวคู่ศัตรูเป็นดาวที่ เขาเรียกว่าเจอการปะทะกันคู่บาปพระเคราะห์กับประธานบาปพระเคราะห์กับประธานสุภเคราะห์เจอกันนะคะ แต่ที่จริงเป็นดาวที่ผลักดันก็ได้เป็นดาวที่เหมือนกับ จะต้องทำอะไรให้ได้เกิดความสำเร็จนะคะเป็นคู่พัฒนาก็ได้นะ ก็จะแปลความหมายอีกแบบหนึ่งแบบใช้สติปัญญาที่ดีด้วยเพราะอยู่ในมุมที่ดีนะฮะพระเสาร์ยังอยู่โยกหลังลัคนาของมีนให้ความหมาย โชคลาภก้อนใหญ่ๆความสำเร็จใหญ่ๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์เคมีน้ำมันธุรกิจแบบนี้ยังให้ผลประโยชน์กับท่านอยู่มากมายนะคะ เกี่ยวข้องกับที่ดินเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ ทางการเกษตรอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครทำอยู่นะก็ยังเป็นลาภผลให้ชาวราศีมีนมากมายนะคะโอเคพอวันที่8ค่ะดาวพระศุกร์ย้ายมาที่ราศีธนูมาเจอกับพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำและได้ตำแหน่งมหาจักรใน ภพเรือนคำว่า กัมมะค่ะกัมมะก็คือการงานธุรกิจเติบโตขยับขยายนะคะมากขึ้นได้รับความสำเร็จนะคะ พันธุค่ะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินมีเกณฑ์ได้ เขาเรียกว่าผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นนะ มรณะกัมมะนะคะอาจจะเป็น มรดกเงินตกเบิกเงินอะไรบางอย่างนะคะดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเงินด้วยนะ หรือเงินที่ท่านคอนแทคไว้ติดต่อไว้แต่ยังไม่สำเร็จก็จะเกิดความสำเร็จในช่วงนี้เกิดขึ้นได้ด้วย หรือบางท่านกำลังที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงย้ายงานในช่วงดาวมรณะมาที่เรือนกัมมะนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะเพราะเป็นคู่ธาตุน้ำนั่นเองนะคะพอวันที่16ค่ะธันวาพระอาทิตย์ก็ย้ายมาเจอพระศุกร์เป็นคู่สมพลนะคะเป็นคู่ธาตุน้ำคู่วิชาการอยู่ในเรือนคำว่ากัมมะ แปลว่างานการท่านเนี่ยนะคะก็ยังมีการพัฒนาไปเรื่อยๆอริ คือมีสิ่งที่เข้ามากระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวการทำงานที่มากขึ้นคู่สมพลคู่วิชาการคือไม่เฉื่อยนั่นเองนะคะคำว่าอริเข้ามาเป็นดาวพระอาทิตย์ด้วยเป็นดาวแห่งความต้องการเอาชนะต้องการมีชื่อเสียงต้องการความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า อะไรก็ตามที่เป็นเป้าหมายของชาวราศีมีนท่านย่อมทำได้อยู่แล้วเพราะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะ มาอยู่ที่เรือนมีนลัคนามีนอยู่แล้วกลุ่มลัคนาท่านเป็นตนุรักษ์ของท่านที่ทำให้ท่านเกิดความสำเร็จด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถ ทุกอย่างยังเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านมากๆในเดือนธันวาคมนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของ ความรักนะคะ ดาวคู่รักของท่านคือดาวพระพุธเนี่ยก็ยังมากุมกับ ดาวพระศุกร์พระอาทิตย์ซึ่งส่งผลถึงตัวท่านว่าคู่รักของท่านคนรักของท่านให้ความเอาใจใส่ดูแลท่านเป็นอย่างดีช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีนะคะก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบนี้หรือใครโสดอย่างเงี้ยดาวพลังงานบุตตะนะโทษทีค่ะดาวพลังงานสุภะสุภะคือคนทางไกลหรือคนอายุมากกว่าคนสูงวัย นะคะ ก็ยังมีเกณฑ์เข้ามาหาท่านตลอดได้ด้วยนะคะบางท่านอาจจะ เจอแบบไม่คาดคิดคาดฝันใครที่โสดอยู่นะคะในความหมายสุภาดาวพระเกตอาจจะ เจอคนต่างประเทศก็ได้หรือเป็นคนที่ทางไกลอยู่คนละจังหวัดคนละ เชื้อชาติศาสนากับท่านก็ได้นะคะก็จะเกิดประมาณนี้ ดาวบุตตาจริงๆคือดาวพระจันทร์นะคะแต่ทีเนี้ยพระจันทร์นี่เขาเดิน2วันครึ่งเพราะฉะนั้นเอาความหมายของความรักมาพูดได้ในความหมายของดาวพระศุกร์เพราะพระเกตอยู่บ้านของพระศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นความรักก็จะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการสื่อสารนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตจะเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับสิ่งเทคโนโลยีใหม่ๆคล้ายๆกับพระมฤตยูเหมือนกันนะคะเนี่ยแหละค่ะที่จะนำคนที่เป็นคู่สร้างคู่สมคู่ที่จะเข้ามาทำให้ท่านเกิดความมั่นคงก้าวหน้าเกิดความสำเร็จในเรื่องของการใช้ชีวิตที่กรรมะคือความผูกพันความรับผิดชอบต่อการเกิดขึ้นสำหรับคนโสดหรือคนที่มีคู่ก็ยิ่งพัฒนาอยู่ด้วยกันราบรื่นมั่นคงต่อกันตราบนานเท่านานนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ